สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดดาวมยุรีโผล่คอมเมนต์อวยพรนิ้งกุลสตรีหลังติดเชื้อในกระแสเลือดซึ่งล่าสุดทางด้านของนิ้งกุลสตรีได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมว่าได้ให้ยากระตุ้นเม็ดเลือดขาวและต่อด้วยยาฆ่าเชื้อสบายๆเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านซึ่งหลังจากที่โพสต์ไปก็มีบรรดาชาวเน็ตแห่เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างคับคั่งรวมถึงนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังดาวมยุรีก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจในอินสตาแกรมของนิ้งกุลสตรีเอาไว้ว่าบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ